สรุปตลาดหุ้น หนึ่ง นาที วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี หกแปด เซ็ตลบ สิบหก จุด ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า จุด มูลค่าซื้อขาย ห้าหมื่นหกพัน กว่าล้านบาท เป็นหลักทรัพย์และต่างชาติที่ขายสุทธิวันนี้ เมื่อคืนดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดบวกได้เล็กน้อย แต่ก็มีข้อมูลหลายส่วนที่น่ากังวลนะครับ จากรายงานของเฟดระบุว่า มีความกังวลที่เงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเฟดจึงไม่รีบลดดอกเบี้ยครับ แล้วก็มีข้อมูลตลาดที่อยู่อาศัยเดือนมกราคมที่อ่อนแอลง ทำให้มีสัญญาณ Stagflation เศรษฐกิจชะลอตัวในขณะที่เงินเฟ้อยังสูงครับ ส่วนวันนี้ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นแรงจากความขัดแย้งของทรัมป์และเซเลนสกี้ที่มีการตอบโต้ไปมานะครับ และแน่นอนก็ส่งผลลบต่อตลาดหุ้นไทยในวันนี้ด้วย ตลาดหุ้นไทยก็มีสัญญาณนักลงทุนเชื่อมั่นลดลงนะครับ จากการเทขายหุ้นกลุ่ม GULF ADVANC และ InTouch หลังขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เป็นสัญญาณว่านักลงทุนไม่มั่นใจที่จะถือหุ้นปันผลในระยะยาวครับ